ถึงกลับไปไม่ถูกเลยทีเดียว อ่ะ
<laughs> ตอนเช้าตอนเพลงแรกเลยริทได้ร้องเพลงเพียงไปใช่ไหมล่ะ
อ๋อใช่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 
อ่าเพลงนั้นนะครับมีเพลงที่เป็นริทร้องนำและเซนเข้ามา featuring
อ๋อ
อ่า
เราจะบอกว่าในอัลบั้มนี้เรา featuring ซึ่งกันและกันใช่ไหมครับเซนครับ
ถูกต้องครับริท
โอ้โห
เพราะฉะนั้นมันก็ต้องมีอีกหนึ่งเพลง
อ๋อเพลงนี้เพลงนี้นี่เองที่บอกว่าเป็นการเปลี่ยน
อ่า
character ของเซนนะครับ
ใช่ครับผม
จากนะครับเคยนิ่งๆนะครับมาดุกดิกกับเพลงนี้
เพลงช้าๆเพลงช้าๆดุกดิกเลยเหรอ
<laughs> ขออนุญาตใช้คำนี้แล้วกัน
อ่ะกับเพลงนี้นะครับที่มีชื่อว่าหน้าเธอรบกวนครับผม
นี่ อ่ะ อ่ะ นะ
ว้าโอ้โอ้ งงใช่ไหมล่ะว่าทำอะไร
อ่ะใครร้องได้ร้องเลยนะครับ
จะฟังเพลงกันแล้วออกไปเดินเล่นกันแล้วเข้าเน็ตเช็คเมลทุกสิ่งอย่าง รอยยิ้มแสนน่ารักภาพริมฝีปากบางๆของเธอก็ยังตามมากวนใจ จะไม่ใช่นางฟ้าแต่ทำไม่มองบนฟ้ากลับเห็นหน้าเธอทุกครั้งไป ติดแล้วดูสิคงตาเท่าไหร่ ในใจก็ไม่หลับสักที ลองคิดเรื่องนั้นเรื่องนี้เพื่อลืมเรื่องเธอได้สักนิดแต่ไม่เห็นมันจะดีขึ้นมา ยังไงกันนะหนาวมันมีแต่หน้าเธอมารบกวน อ่ะฉันนอนไม่ค่อยชาดาดานอนกับตาที่ไรก็คิดถึงเธอมากมายทุกคืนก็วนก็วายกระสับกระส่ายเธอจะรู้ตัวไหมว่าทำให้ฉันนอนไม่ค่อยหลับชาดาดานอนกลับไปกลับมาจนเช้าจะรู้บ้างไหม เพราะภาพเธอนั้นรบกวนให้หัวใจมันรำร้องชาดาดาชาดาดาทั้งคืน สั่งใจไว้พอกี่คืนก็นอนไม่พอแต่รักยังคอยรวนข้างใน ต้องโทษที่เธอน่ารักมากไป มาทำใจฉันตื่นทุกที โว้โว้ ลองคิดเรื่องนั้นเรื่องนี้เพื่อลืมเรื่องเธอได้สักนิดแต่ไม่เห็นมันจะดีขึ้นมา ยังไงกันนะหนาวมันมีแต่หน้าเธอมารบกวน อ่ะช่วยกันร้องฉันนอนไม่ค่อยหลับชาดาดานอนกลับไปกลับมาจนเช้าจะรู้บ้างไหม ทุกคืนก็วนก็วายกระสับกระส่ายเธอจะรู้ตัวไหมว่าทำให้ฉันนอนไม่ค่อยหลับชาดาดานอนกลับไปกลับมาจนเช้าจะรู้บ้างไหม เพราะภาพเธอนั้นรบกวนให้หัวใจ มันรำร้องชาดาดับชาดาดับทั้งคืน อ่ะ Whoa, oh, whoa, oh, no, oh, no, oh, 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 ชาดาดับชาดาดับ yeah ฉันนอนไม่เคยหลับชาดาดับหลับตาลงที่ไรก็คิดถึงเธอมากมายที่คืนก็วนก็วายกระสับกระส่ายเธอจะรู้ตัวไหมว่าทำฉันนอนไม่เคยหลับชาดาดับนอนกลับไปกลับมาจนเช้าจะรู้บ้างไหมเพราะภาพเธอนั้นรบกวนให้หัวใจมันรำร้องชาดาดับชาดาดับทั้งคืนได้ยินแต่ชาดาดับชาดาดับทั้งคืน
นี
อ่า
่ หน้าทวนรบเกอ
น่าเธอรบกวนครับผม
ครับ ขวนเฉยๆ
อ่ะ และนี้ก็เป็นเพลงสุดท้ายแล้ววันนี้ก็ทุกอย่างก็จบสิ้นไปแล้วใช่ไหมริท
อ๋อ เพลงร้องไปตั้งสี่เพลงแล้วอ่ะ
เอา
เขาได้ร้องแค่สามเพลงเองอ่ะ
ก็ใช่ไงนี่เขาจบแล้ว
ยังไม่จบเขาขอร้องอีกเพลงหนึ่งได้ไหม
พูดออนจะขนาดนี้ถ้าตัวเองอยากร้องแล้วก็เขาก็จัดให้อยู่แล้วละครับ ตัวเองอยากร้องเพลงอะไรนะครับ
เขาอยากเขาอยากร้องเพลงกขอคอ
อ๋อ กขอคอ
ใช่
เพลงนี้นี่จะรู้ความหมายด้วยนะครับกขคเนี่ย
อืม
ว่าศึกษามาดี
โอ้ยรู้ความหมายด้วย
ใช่
โอ้ยเยี่ยมมาก
กแปลว่ากกบขอเขียดคอคังโคกคำลิศ
รอบ
ถูกไหมถูกใช่ไหม
อันนี้ชื่อเพลงนะครับไม่ใช่สัตว์สะเทือนบกสะเทือนน้ำ
อ้าวไม่ใช่เหรอ
ครับ
โอ้ศึกษามาไม่ดี
นี่ไงนะครับเวลาคนเขานึกถึงกขคนะครับเขาจะนึกถึงแต่เรื่องที่แบบว่าไม่ดีไม่ดีเรื่องแบบ
อืม
แบบนางแนวแง่ลบอะไรอย่างเงี้ยแบบแบบเป็นก้างขวางคอเขาเป็นตัวขัดจังหวะเขาอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าเป็นกบเป็นเขียดเป็นคังคกอะไรก็ว่าไป
ครับ
โอ้ยก้านกขอคอกองขี้ควาย
กองขี้ควาย เออ
หนักกว่ากบเขียดคางคกอีก
หนักกว่ากบเขียดอีกนะ
ตอนนี้เราอยู่คอกม้านะครับไม่มีขี้ควายครับ
เราก็ต้องไปขี้ม้าไม่มีมอม้าไงเออ
นะครับก็อยากจะบอกว่าเพลงนี้เนี่ยน่ารักกว่านั้นนะครับเพราะว่า
ใช่ครับผม
แบบว่าไม่ได้แบบสื่อความหมายเป็นแนวแง่แบบว่าไปขัดจังหวะใครหรือว่าอะไรเงี้ยแต่เป็นการบอกรักแบบน่ารักน่ารักในแนวฉบับแบบกข
อืม อ่า
คของริทครับถ้างั้นไปฟังกันเลยครับ
ก็ขอขอริทครับ
ครับ อ่ะ ร้องได้หรือยังเอ่ย
อุ๊ยชอบเพลงนี้น่ารัก ชอบชอบที่สุดแล้ว
กขอค กขคคกขคกขค อยากส่งเพลงให้ฟังตอนที่เธอนั่งอยู่ไกลๆอยากส่งรูปอยากโทรไปเวลาข้างกายที่มีใครอยู่ อยากดูข่าวทุกคนที่เขามาชอบเธออยากเช็คดู ชอบดูเรื่องของเธอเธอคงจะไม่รู้ฉันทำเพราะอะไร อย่าผลักใส่ ก็ขอขอ ยิ้มฉันเลย ยิ้มฉันเลยเหตุผล ที่รู้ไว้ว่า ข้อก็คือเก็บเก็บใจให้เธอข้อขอคือขอขอเพียงได้เจอเพราะใจดวงนี้มันมีแต่เธอไม่เพ้อไม่ใจให้ใคร โว้ ส่วนข้อขอคือคอยคอยเธอทุกวันเมื่อไรจะสนใจฉันมองกันสักหน่อยฟังแล้วโปรดอภัยให้ก็พอพอ กขคกขคคกขคกขคค สักนิดพอยิ่งทำผิดเธอยังคิดถึง อย่างน้อยๆก็หน่อยหนึ่งก็ดีกว่าเธอนั้นลืมฉันไป ที่จริงก็ขอขอไม่ได้เป็นการขวางคอของใครที่มีที่มาอยากให้เธอเข้าใจเดี๋ยวฟังอีกทีแล้วกันนะ อย่าผลักใส่ ก็ขอขอยิ้มฉันเลย ยิ้มฉันเลยเหตุผล ให้รู้ไว้ โว้โว้ ข้อก็คือเก็บเก็บใจให้เธอข้อขอคือขอขอเพียงได้เธอเพราะใจดวงนี้มันมีแต่เธอไม่เพ้อไม่ใจให้ใคร โว้โว้ ส่วนข้อขอคือขอคอยเธอทุกวันเมื่อไรจะสนใจฉันมองกันสักหน่อยฟังแล้วโปรดอภัยก็ขอขอ ข้อก็คือเก็บเก็บใจให้เธอข้อขอคือขอขอเพียงได้เธอหัวใจดวงนี้มันมีแต่เธอไม่เพิ่มใจให้ใคร ส่วนข้อขอคือคอยคอยเธอทุกวันเมื่อ ไม่สนใจฉันมองกันสักหน่อยวันแล้วโปรดอภัยให้ก็ขอขอ ขอขอคือขอขอเพียงได้เจอและก็สุดท้ายที่มีให้เธอมันก็มาจากหัวใจ โว้โว้ ก็ขอคือขอคอยเธอทุกวันเมื่อไรจะสนใจฉันมองกันสักหน่อยวันแล้วโปรดอภัยให้ก็ขอขอ ก็ขอขอก็ขอขอ ก็ขอขอก็ขอขอ ก็ขอขอ ก็ขอขอ โอ้ครับ